ในโลกแห่งความทุกข์ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีปัญหาได้ แม้แต่ผู้มีศรัทธาก็ต้องเผชิญพายุแห่งชะตากรรมไม่หยุดหย่อน ชิโจคิงโงะ ศิษย์ผู้จงรักภักดี ถูกใส่ร้าย ถูกทอดทิ้ง และถูกทดสอบด้วยความยากลำบากที่ดูไร้ทางออก
จงทุกข์เมื่อมีทุกข์ จงสุขเมื่อมีสุข ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวอย่างต่อเนื่อง และเจ้าจะได้พบความปีติยินดี อันไม่มีขอบเขตจำกัดจากธรรมะ
ความสุขแท้จริงไม่ใช่การไม่มีทุกข์ แต่คือการมีจิตใจที่ไม่พ่ายแพ้ต่อทุกขณะชีวิต แม้โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก แต่สำหรับผู้ยึดถือธรรมมหัศจรรย์ สถานที่ตรงนี้สามารถกลายเป็นแดนแห่งความสุขสำราญได้ ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ผู้คนภายนอก แต่คือความกลัวและความไม่เชื่อในใจเราเอง ด้วยไดโมคุ เราสามารถเอาชนะได้
ความสุขสูงสุดคือการที่เจ้าสร้างมันด้วยมือของตนเอง สวดด้วยจิตใจที่ท้าทาย และสวดด้วยความขอบคุณทุกวัน
ไม่ว่าโลกจะมืดมนเพียงใด ตราบใดที่เราสวดมนต์ด้วยศรัทธาที่ไม่ยอมแพ้ เราจะเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุข และสร้างความสุขที่ไม่มีสิ่งใดทำลายได้